สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Home Buyer Live มาเจอกับหญิงมาลิลีและ Home Buyer Live กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ขอเอาใจคนที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ บนทำเลย่านฝั่งธนและใกล้กับรถไฟฟ้า BTS กันหน่อยค่ะ เราพาคุณมาดูคอนโดมิเนียมดีๆ อีกหนึ่งโครงการค่ะ ที่โครงการเพลาวุฒากาศค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ พัฒนาโดยบริษัทชนันธรดีเวล็อปเมนต์ค่ะ ซึ่งเขาเคยพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยมาหลากหลายโครงการเลยค่ะ ทั้งบ้านแฝดบ้านเดี่ยว และก็ทาวน์โฮมในโซนพระราม 2 เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมานานเลยค่ะ กับวันนี้ค่ะ เราพาคุณมาดูคอนโดมิเนียมที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ที่จะบอกว่าเหลือขายเพียงแค่ 2 ยูนิตสุดท้ายเท่านั้นค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับทำเลที่ตั้งของตัวโครงการกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการเพลาวุฒากาศค่ะ ตามชื่อเลยตัวโครงการเขาตั้งอยู่บนถนนวุฒากาศนะคะ ช่วงซอยวุฒากาศ 21 ค่ะ ตรงนี้เลยคุณผู้ชมค่ะมาดูเลยว่าอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าแค่ไหน แล้วก็เดินทางสะดวกสบายแค่ไหนนะคะ นี่จากโครงการเองนะคะ คุณขับรถออกไปค่ะ เชื่อมเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ได้นะคะ ไปถนนกรุงธนบุรีค่ะ เชื่อมไปโซนสาทรได้สะดวกสบาย ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะคะ โดยใช้สะพานตากสินก็ไปเชื่อมต่อกับโซนสีลมสาทรได้สะดวกสบายแล้ว แล้วก็ใกล้ๆเองโครงการนะคะ ก็อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นนู่นเลยเห็นไหมเหลืองๆทางด้านขวามือของหญิงนะคะ นั่นก็คือเดอะมอลล์ท่าพระอยู่ห่างจากตัวโครงการสักประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆค่ะ ขับรถไปหน่อยกิโลเมตรนิดๆค่ะ ไปถึงตลาดพลูเลยอยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการ อาหารอร่อยๆเพียบเลย หรือจะขยับโซนไปนู่นเลย ใกล้กับไอคอนสยามนะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการนะคะ ขับรถไปประมาณสัก 10-15 นาที หรือใครจะสะดวกใช้รถไฟฟ้าก็ได้ เพราะตัวโครงการเองเขาอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สถานีวุฒากาศเพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นค่ะ คุณเดินจากตัวโครงการนะคะ ไปที่รถไฟฟ้าใช้เวลาประมาณสัก 3-5 นาทีเท่านั้น เห็นไหมว่าทำเลเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ตัวโครงการเองเนี่ยเขาพัฒนาบนแปลงที่ดินประมาณสัก 1 ไร่กว่าๆคุณผู้ชมค่ะ เป็นคอนโดมิเนียม high-rise ค่ะ สูงอยู่ที่ 21 ชั้น มีห้องพักอาศัยแค่ 190 ยูนิตเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณจะได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัย ดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เข้าออกด้วยระบบ Easy Pass ค่ะ มีกล้องวงจรปิด มีรปภ.ดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมง เอาล่ะ วันนี้นะคะ เราพามาดู ห้องโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยจริงๆค่ะ เพราะตอนนี้เขาเหลือขาย 2 ห้องเท่านั้นเป็นห้องแบบดูเพล็กค่ะ ซึ่งห้องนี้ก็เป็น 1 ใน 2 ห้องที่ยังเหลืออยู่นะ ห้องนี้ค่ะ 61 ตารางเมตร ดูเพล็กแบบ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันดีกว่าค่ะ นี่เราจะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าห้องเลยนะ นี่ค่ะ เปิดประตูเข้ามา ตรงนี้จะเป็น foyer หรือว่าทางเดินเชื่อมต่อเข้าโซนด้านหน้าห้องค่ะ ซึ่งห้องนี้จะอยู่ที่ชั้น 20 ค่ะ และชั้นนี้จะมีห้องพักอาศัยเพียงแค่ 4 ยูนิตเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณจะได้ความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยค่ะ และทั้งโครงการนี้นะจำนวนยูนิตต่อชั้นสูงสุดอยู่ที่ 14 ยูนิตค่ะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันต่อ ห้องนี้คุณได้เฟอร์นิเจอร์ครบแล้วได้คือทุกอย่างจริงๆนะคะสำหรับการใช้งาน เปิดประตูเข้ามา foyer นะ เชื่อมต่อมาโซนนี้ค่ะ เป็นมุมห้องเก็บของ และจะบอกว่าห้องเก็บของเขาคือดีงามมากๆ เก็บของได้เยอะ เก็บของได้สะดวกสบายสำคัญมากๆนะ เวลาคุณอยู่คอนโดมิเนียมเนี่ยค่ะ พื้นที่เก็บของนี่คือถือว่าให้เยอะจริงๆนะสำหรับแบบ 2 ห้องนอน 61 ตารางเมตรค่ะ มาย้ำเรื่องแคมเปญวันนี้กันอีกทีนะคะ ตอนนี้เรากำลังพาคุณดูห้องในโครงการเพลาวุฒากาศในแคมเปญเพลา Knockout Price 29% ลดกันไปเลยห้องนี้นะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ 6.9 ล้านบาท ลดเหลือเพียง 4,800,000 บาทนะคะ ตกต่อตารางเมตรคุณจะได้เป็นเจ้าของห้องนี้ในราคาพิเศษสุดๆ คือ 79,000 กว่าบาทต่อตารางเมตร และได้ห้องแบบพร้อมเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งพร้อมอยู่แบบที่คุณเห็นในห้องตัวอย่าง ก็คือห้องนี้แหละ คือคุณจะได้เป็นเจ้าของนะคะคุณผู้ชม เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันต่อค่ะ เชื่อมต่อมาตรงนี้นะ ก็จะเป็นพื้นที่ห้องน้ำนะคะ ที่โครงการเขาแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ครบเซตนะคะ แบรนด์ Kohler สวยๆ ให้แบบนี้เลย พร้อมมีปลั๊กไว้ให้ด้วยค่ะ ทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ เวลาคุณใช้ไดร์เป่าผม หรือว่าใช้มีดโกนหนวดที่เป็นไฟฟ้า เรียกได้ว่าใช้งานสะดวกสบายนี่ฉากกั้นอาบน้ำอันนี้โครงการก็ให้ด้วยนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย ห้องน้ำถือว่าให้กว้างเลยนะคุณผู้ชมค่ะ เอาล่ะ นอกจากจะมีแคมเปญพิเศษค่ะ วันนี้สำหรับใครที่ดูไลฟ์กันอยู่ค่ะ มีกิจกรรมพิเศษพิเศษให้คุณได้ร่วมสนุกกันนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ค่ะ เพียงแค่คุณกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไลฟ์นี้นะคะ ไปที่หน้าฟีดของคุณค่ะ มีสิทธิ์ได้ร่วมลุ้นบัตร Starbucks มูลค่า 150 บาทจำนวน 20 รางวัลนะคะ ซึ่งใครที่อยากเป็นผู้โชคดีแบบนั้นนะคะ เพียงแค่คุณทำตามขั้นตอนค่ะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปที่หน้าฟีดตั้งเป็นสาธารณะค่ะ แคปหน้าที่คุณแชร์ไปนะคะ แล้วก็ส่งมาทาง Line Official ของแอดชนันทรค่ะ เพียงแค่คุณสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ทักแชทมาว่าร่วมกิจกรรมนะคะ ลุ้นรับบัตร Starbucks 150 บาทจำนวน 20 รางวัลค่ะ จะประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีนะคะ วันที่ 12 กรกฎาคม 2563 นี้นะคะ ติดตามชมกันได้ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันต่อนะคะ เชื่อมจากทางด้านหน้าห้องนะคุณผู้ชมต่อเนื่องมาโซนนี้ค่ะ ก็จะเป็นครัวนะคะแพนที่ครัว ลักษณะครัวก็จะเป็นครัวเปิดแบบนี้เลยคุณผู้ชม โครงการให้แบบนี้เลยนะคะ เตาไฟฟ้าที่ดูดควันชั้นเก็บของให้เยอะมากๆ ให้ครบเซตเลยสำหรับฟังก์ชันการใช้งาน อันนี้เก็บของได้นะคะ เก็บของได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ทั้งชั้นเก็บของด้านบนนี่ซิงค์ล้างจานเคาน์เตอร์สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ชั้นเก็บของด้านล่าง ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะ คุณจะได้ชุดเคาน์เตอร์ใหญ่ๆ แบบนี้ไปเลยพร้อมตกแต่งโครงการก็ให้ด้วย จะบอกว่าอะไรที่เห็นในห้องนี้ได้ไปหมดเลยค่ะ ราคาพิเศษจาก 6.9 ล้านไม่ขายค่ะ ขายเพียงแค่ 4.8 ล้านบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชม และราคานี้ค่ะ พิเศษสุดๆ เพียงแค่คุณจองกันใน 3 วันนี้ วันที่ 10 11 12 กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ จองกันเพียงแค่ 10,000 บาท และทำสัญญาอีก 40,000 หลังจากนั้นคุณก็ไปทำเรื่องยื่นกู้กับทางธนาคารได้เลยนะ จะบอกว่ามีเงินเดือนประมาณสัก 60,000 กว่าบาทนะคะ รวมกันอาจจะ2สามีภรรยาก็สามารถเป็นเจ้าของคอนโดห้องนี้ได้แล้วค่ะ ผ่อนต่อเดือนตกอยู่ที่ประมาณสัก 25,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันต่อค่ะ เชื่อมจากมุมครัวตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนที่แบบเพดานสูงมากๆ ห้องนี้สูงอยู่ที่ 5 เมตรเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนแล้วเราจะได้เห็นมุมชัดๆอีกทีนะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวหญิงพาดูมุมนี้ก่อนว่าคุณได้อะไรบ้าง ได้โซฟาขนาด 2 ที่นั่งที่นั่งสบายๆแบบนี้เลย โครงการให้มาครบทุกอย่างนะ อันนี้คือให้ด้วยอ่ะ นั่งดูทีวีตรงนี้นะคะ บนโซฟาแล้วก็ take view ข้างนอกด้วย ซึ่งเป็นวิวระเบียง หันไปทางด้านทิศตะวันออก คือคุณจะไม่ได้เจอแดดช่วงบ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นห้องเราก็จะไม่ร้อนค่ะ ที่สำคัญคือเห็นวิวโล่งๆ สวยๆ เดี๋ยวพาไปชมอีกรอบ มุมนี้ได้อะไรบ้าง ได้หมดเลย โครงการให้ครบเลยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีให้ด้วย ชั้นวางทีวี โต๊ะรับประทานอาหารของตกแต่งผ้าม่านโอ้โห คือได้ครบทุกอย่างในห้องนี้อ่ะ เพียงแค่คุณหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้า ก็เข้ามาอยู่อาศัยภายในห้องนี้ได้นะคะ หลังจากที่คุณจองทำเรื่องยื่นกู้แล้วก็เป็นเจ้าของห้องนี้ สังเกตดูว่าหน้าต่างให้รอบห้องเลยนะ แสงสว่างจากธรรมชาติส่องเข้ามาด้านในทำให้ห้องอยู่สบายไม่อึดอัดค่ะอ่ะ มาดูพื้นที่ระเบียงกัน เพิ่มเติมนิดนึง เมื่อสักครู่นี้อาจจะเห็นแวบๆไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพามาดูกันต่อค่ะ นี่ระเบียงนี่ก็ระเบียงขนาดใหญ่ คุณสามารถทำเป็นมุมพื้นที่สีเขียวส่วนตัวได้ เห็นวิว เห็นไหมรถไฟฟ้ากำลังวิ่งเลยคุณผู้ชม มุ่งหน้าไปทางด้านซ้ายมือของเราก็คือสถานีตลาดพลูนะคะ ถนนที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นถนนราชพฤกษ์ค่ะ เชื่อมต่อไปที่ถนนกรุงธนบุรีเข้าสู่ย่านสาทรได้สะดวกสบายเลย พื้นที่ระเบียงเนี่ยคุณสามารถใช้งานได้เต็มพื้นที่เลยนะ เพราะมันมีขนาดใหญ่ๆ กว้างขวางทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนเพิ่มเติมได้ แอร์เขาก็กริลไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มีตะแกรงกั้นไว้เพื่อเวลามองเข้ามาในตัวตึกเนี่ยก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย หรือเราใช้งานพื้นที่ระเบียงตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสัดเป็นส่วนและยังมีพื้นที่เหลือๆในการทำฟังก์ชันอื่นตรงพื้นที่ระเบียงได้มาดูกันต่อทางด้านในนี่อันนี้ช่างภาพเราอยู่มุมโซนทางด้านระเบียงนะ แล้วก็มองเข้ามาทางด้านในห้องค่ะ เชื่อมต่อจากมุมห้องนั่งเล่นตรงนี้ค่ะ เป็นมุมห้องนอนที่2และอยู่ที่ชั้น1นะ ห้องนอนที่2นี่ โครงการให้อะไรบ้างมาดูกันดีกว่า ให้เตียงขนาด3ฟุตครึ่ง แล้วได้ทุกอย่างของตกแต่ง นี่ให้ด้วยนะคะ เตียงให้แบบนี้ของตกแต่งในห้องนี้ได้หมดเลยนะคะ และห้องนอนที่2เนี่ยยังสามารถมองเห็นวิวทางด้านนี้ได้ด้วย เป็นวิวทางด้านทิศใต้นะคะ มองไปเห็นนี่ถนนวุฒากาศ แล้วก็เป็นฝั่งธนบุรีนะคะ เป็น city view ที่วิวโล่งๆเลยแหละ นี่ถ้าสังเกตเห็นว่าทางด้านขวามือของเราก็จะเป็น รถไฟฟ้า BTS นะคะ สถานีวุฒากาศค่ะ นี่แหละ อยู่ห่างจากตัวโครงการแค่ประมาณสัก 100 เมตรเท่านั้นนะคะ ตัวโครงการเองจะตั้งอยู่บนถนนวุฒากาศค่ะคุณผู้ชมค่ะ อยู่ห่างจากรถไฟฟ้าสถานีวุฒากาศ ซึ่งสถานีวุฒากาศเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปทางซ้ายมือเนี่ย คุณเชื่อมเข้าย่านสาทร แต่ถ้าไปทางขวามือไปเชื่อมสถานีบางหว่า สถานีบางหว่าเนี่ยเดินทางเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้ค่ะ ไปโซนถนนจรัญสนิทวงศ์ไปหัวลำโพง ไปเยาวราช ไปสีลมก็ได้อีกเช่นเดียวกัน เชื่อมเข้ารัชดาภิเษกพระราม 9 ได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากสำหรับเรื่องทำเลค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น 2 กันดีกว่านะคะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดพาคุณดูห้องตัวอย่างในโครงการเพลาวุฒากาศอยู่ค่ะ ห้องที่เรากำลังพาชมอยู่นะคะ ก็คือห้องแบบดูเพล็ก61 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ราคาสุดพิเศษจริงๆนะคะ จากปกติ6ล้าน9ไม่ขายค่ะ ห้องนี้ขายเพียงแค่4ล้าน8เท่านั้น และตกต่อตารางเมตร คุณได้ห้องนี้นะในราคาอยู่ที่ 79,000 บาทกว่านะคะ ต่อตารางเมตรไม่ถึง 80,000 อ่ะ แต่ว่าคุณได้อะไรบ้าง ได้ห้องแบบนี้เลยทุกอย่างทุกชิ้นคุณได้ไปหมดเลยนะคะสำหรับห้องนี้คุ้มสุดคุ้มแล้วคุณผู้ชมค่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะสำหรับชั้น2นี่ภาพมุมนี้ก็คือช่างภาพเรายืนอยู่ที่บันไดแล้วก็มองลงมาเห็นมุมด้านล่างนะคะของห้องนี่ เพดานสูงอยู่ที่ 5 เมตร มันโปร่งๆเลยคุณผู้ชมใครอยากจะได้ห้องดูเพล็กที่เป็นห้องพื้นที่ใช้สอยเยอะๆนะ ห้องนี้อยู่กันได้แบบเป็นครอบครัวนะคะ สมาชิก 2-3 คน คุณพ่อคุณแม่คุณลูกอยู่กันได้สบายๆเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวอีกเดินขึ้นบันไดแล้วนะ บันไดนี่ก็เป็นโครงสร้างคอนกรีตนะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะคะ สวยๆแบบนี้สำหรับพื้นที่บันไดค่ะ ไปดูห้องนอน master กันดีกว่า ห้องนอน master จะอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ ได้ความเป็นส่วนตัวมากๆ มาเข้ามาดู พอคุณขึ้นมาชั้น 2 เนี่ยก็จะมีประตูกั้นไว้ให้แบบนี้นะคะ เป็นประตูบานสวิง เป็นไง ห้องนอน master ของเขาใหญ่มาก วางเตียงอันนี้คือ 5 ฟุตนะ แต่คุณสามารถวางได้ถึง 6 ฟุต หรือว่า king size ก็ได้ อันนี้โครงการให้มาแบบนี้เลยสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันฝั่งนี้กันก่อนเนาะ Master Bedroom สวยๆ ใหญ่ๆ พร้อม Built-in นี่ ตู้เสื้อผ้า เปิดได้ซ้ายขวานะคะ เป็นประตูบานสไลด์ และเขาให้กระจกเงาแบบนี้เลยนะ คุณสามารถส่องดูตัวเองเวลาแต่งตัวได้เต็มๆตัว สวยๆ แบบนี้ ให้มาแบบนี้นะคะสำหรับตู้เสื้อผ้า และเก็บของได้เยอะ เลือกเปิดได้ซ้ายขวาจะเปิดฝั่งไหนก็ได้ นี่เห็นไหมหญิงเปิดให้ดู หรือจะเอากระจกเงามาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ สลับได้เช่นกัน ส่วนชั้นเก็บของเห็นไหมเก็บอะไรได้บ้าง ข้างบนตรงกลางด้านล่าง ลิ้นชัก มีให้ครบเลยค่ะสำหรับพื้นที่เก็บของของตู้เสื้อผ้า มีพื้นที่เป็นตู้โชว์ก็ได้ หรือจะใช้เก็บของก็ได้เช่นเดียวกัน เก็บเสื้อผ้าวางเยอะๆได้มุมนี้ค่ะอ่ะต่อมามาดูโซนนี้ค่ะ โต๊ะอันนี้โครงการก็ให้นะ คุณจะทำเป็นโต๊ะวางทีวีก็ได้ หรือจะเป็นโต๊ะวางของแบบห้องตัวอย่างที่เขาแต่งให้ดูนี้ก็ได้ เห็นไหมมันเก็บของได้เยอะนะ ดูสิ ดีงามมาก อันนี้คือให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมค่ะ ตอนนี้เรากำลังพาคุณดูคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ในโครงการเพลาวุฒากาศอยู่นะ ห้องนี้ค่ะ ดูเพล็ก 61 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้อง 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ตอนนี้เราพาดู Master Bedroom ที่อยู่ชั้น 2 อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่องดูตรงนี้ มันจะมีมุมที่เขาเรียกว่าเป็นช่องแสงกระจกนะคะ ที่คุณสามารถ take view ไปข้างนอก ตรงระเบียงนั้นนะคะ แล้วก็มองเห็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่นแบบนี้ได้ ข้อดีคือถ้าเกิดว่าคุณเปิดม่านนะคะ มันจะเห็นวิวด้านนอกแบบเต็มๆ แล้วก็เป็นวิวที่เปิดกว้างเพิ่มมากขึ้นค่ะผ้าม่านเนี่ยโครงการก็ให้นะคุณผู้ชมอ่ะยังไม่หมดสำหรับ Master Bedroom ค่ะ ต่อเนื่องมาโซนนี้ เป็นมุมที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขานะ เป็นผนังด้านนอกที่โครงการให้เป็นกระจกบานใหญ่ ๆ พร้อมหน้าต่างแบบนี้เลยค่ะ ชั้น เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ หรือเป็นชั้นวางของก็ได้เช่นเดียวกัน มันสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้นะคะ มองออกไปไกลๆนู่นเลยคุณผู้ชมเห็นวิว จริงๆวิวก็คล้ายๆกับห้องนอนที่ 2 เมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ว่าวิวจะสูงขึ้นมานิดนึงนี่มองเห็นรถไฟฟ้าที่กำลังวิ่งผ่านอยู่ตรงนี้นะคะ ขวามือก็คือสถานีวุฒากาศนั่นเอง อยู่ใกล้จากตัวโครงการประมาณสัก 100 เมตรค่ะ มุมนี้นะคุณสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็เทควิวข้างนอกสวยๆ แบบนี้ได้เลย ดีงามอ่ะ เป็นวิวโล่งๆเลยนะคะ คุณจะแบบ work from home แล้วก็นั่งทำงานมุมนี้ได้เลย คือห้องนี้มัน 61 ตารางเมตรเนาะ แล้วก็อาจจะคุณสามีนะคะ นั่งทำงานที่ห้องนอนใหญ่ตรงนี้ คุณภรรยานั่งทำงานที่ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกัน ก็จะได้พื้นที่ใช้สอยในการแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้แบบเพียงพอมากๆเลยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปให้คุณฟังด้านล่างกันดีกว่า จริงๆที่เนี่ยมีพื้นที่ส่วนกลางให้ด้วยนะที่บริเวณชั้น 19 ค่ะเดี๋ยวเรายังช่างภาพบอกว่าเดี๋ยวให้ดูมุมห้องนอนกว้างๆอีกทีหนึ่งนะว่ามันกว้างแค่ไหน กว้างจริงๆอ่ะห้องนอนใหญ่นะคะ Master Bedroom ตู้เสื้อผ้าได้ด้วยนะคะ เตียงนอนฟูกหมอนผ้าปูทุกอย่างเขายกให้คุณหมดเลยอ่ะห้องเนี้ยเขาแต่งอะไรเข้าไปเขาให้คุณหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจองกันในวันนี้ห้องนี้ราคาสุดพิเศษจริงๆ 2 ยูนิตสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับห้องนี้ 61 ตารางเมตร ราคาพิเศษจาก6ล้าน9เหลือแค่4ล้าน8ตกต่อตารางเมตรไม่ถึง 80,000 อ่ะ 79,000 กว่าบาทต่อตารางเมตร แล้วคุณได้ห้องพร้อมเฟอร์ พร้อมอยู่ทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ ม่านได้นะคะวอลเปเปอร์ได้ ของตกแต่งได้ โอ้โห มีใครให้มากกว่านี้ไหมคุณผู้ชมขา ราคาสุดพิเศษกันจริงๆนะคะ จองกันราคาพิเศษนี้เพียงแค่ 3 วันเท่านั้นนะ วันที่ 10 11 12 เท่านั้น ช่องทางการรับสิทธิ์ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจโครงการนี้ทำยังไง add ไลน์เข้ามาค่ะ ทาง Line Official @ชนันทรนะคะ แล้วก็โครงการเขาจะติดต่อกลับไปหากคุณสนใจค่ะ หรือใครจะเข้ามาเยี่ยมชมห้องตัวอย่างที่โครงการหรือว่าที่ sales gallery นี้ก็ได้นะคะ เขาเปิดกันตั้งแต่ 9 โมงไปจนถึง 5 โมงครึ่งของทุกวันค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามที่โครงการก็ได้ค่ะ เบอร์ 084 นะคะ 7373073 ค่ะ โทรมารับสิทธิ์กันได้ หรือว่าใครจะจองกันมาทางช่องทาง Line Official ก็ได้เช่นเดียวกัน วันนี้คุณจองเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้น ทำสัญญา 40,000 บาท และทำเรื่องยื่นกู้นะคะ คุณก็จะสามารถเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมห้องนี้ได้ในราคาสุดพิเศษจริงๆเลยนะคะ นั่นก็คือราคาอยู่ที่ 4,890,000 บาท จากราคา 6,900,000 บาท จะบอกว่าเขาลดราคาแบบ จากปกติอ่ะคือ6ล้าน9ใช่ไหมลดเหลือ4ล้าน8 4ล้าน8เนี่ยคือเขาลดไปประมาณสัก 2 ล้านกว่าบาทนะคุณผู้ชมค่ะคุ้มมากๆเป็นโปรปิดตึกเหลือ 2 ยูนิตสุดท้ายนะคะใครที่สนใจ add ไลน์มาเลยสอบถามข้อมูลโครงการมาได้นะคะหรือว่าใครจะทักแชทเข้ามาก็ได้พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ไลฟ์ก็ได้ค่ะราคาสุดพิเศษใครที่สนใจนะคะและอย่าลืมค่ะใครที่ดูอยู่นะคะร่วมลุ้นรับบัตร Starbucks มูลค่า 150 บาทจำนวน 20 รางวัลเพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็แชร์ไลฟ์นี้ไปที่หน้าฟีดของคุณหลังจากนั้นคุณก็แคปภาพไว้ค่ะแล้วก็ส่งหลักฐานมาที่ทาง Line Official @ชนันทรนะคะหลังจากนั้นค่ะเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีค่ะในวันที่ 12 กรกฎาคม 2563 นะคะติดตามกันให้ดีค่ะจะมีผู้โชคดี 20 ท่านนะคะได้รับบัตร Starbucks เมื่อสักครู่นี้หญิงค้างไว้ว่าที่เนี่ยมีส่วนกลางสวยๆแบบพอดีพอดีสำหรับ 190 ยูนิตนะที่บริเวณชั้น 19 ค่ะแต่ตอนนี้คือโครงการเขาพร้อมอยู่แล้วมีลูกบ้านเข้าใช้งานนะคะเพื่อความเป็นส่วนตัวของลูกบ้านเราก็เลยไม่ได้พาคุณผู้ชมเข้าไปชมนะคะแต่ว่าวันนี้เรามีภาพนิ่งมาให้คุณผู้ชมชมกันว่าส่วนกลางนี้สวยแค่ไหนค่ะซึ่งมีทั้งสระว่ายน้ำที่เป็น panoramic view นะคุณสามารถเห็นวิวกรุงเทพฝั่งธนบุรีได้แบบ 180 องศาวิวสวยๆนะคะเห็นวัดปากน้ำภาษีเจริญจะบอกว่าหญิงไปแอบดูมาแล้วค่ะสวยจริงๆนะสระว่ายน้ำนะคะสวนสีเขียวนะคะพื้นที่พักผ่อนเพิ่มเติมรวมถึงฟิตเนสที่เป็นสกายฟิตเนสที่สามารถรองรับลูกบ้านได้เพียงพอนะคะสำหรับ 190 ยูนิตที่สำคัญคือเป็นฟิตเนสที่คุณสามารถ take view มุมสูงและสามารถเห็นวิวโล่งๆและเป็นวิวที่เห็นรถไฟฟ้าด้วยสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะใครที่สนใจนะคุณผู้ชม add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะห้องนี้สองห้องสุดท้ายแล้วอ่ะกับห้อง duplex นะคะห้องนี้ 61 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำราคาปกติ6ล้าน9แสนนะคะเขาไม่ขายเขาขายเพียง4ล้าน8แสนบาทเท่านั้นนะคะราคาสุดพิเศษจริงๆต่อตารางเมตรอยู่ที่ประมาณ 79,000 กว่าบาทต่อตารางเมตรแล้วคุณดูสิคุณได้อะไรบ้างในห้องนี้ได้ของทุกอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดพร้อมอยู่ในโซนนี้ค่ะแนะนำว่าต้องเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะคะสนใจค่ะ add ไลน์ได้เลยรัวๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชม Home Buyer Live ค่ะหญิงและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ไปที่หน้าฟีดของคุณร่วมลุ้นรับบัตร Starbucks มูลค่า 150 บาทด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ